หายโดโมสึนัจิล่าเดชสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับนัจิล่านะครับผม ก็เป็นวิดีโอ episode เก้า ของ Lostbelt No. หก Avalon Le Fae ซึ่งจะกลายเป็นวิดีโอคลิปครั้งสุดท้ายแล้ว ซึ่งพวกเราเนี่ยก็สามารถทำการปราบภัยพิบัติแห่งเพลิงเมดูซีน และภัยพิบัติแห่งสัตว์ป่าบาเกส รวมไปถึงเบเรลไอ้เจ้านักฆ่าโรคจิต ศัตรูที่เหลือนั้นน่ะก็มีเพียงแค่แคลนูนอสเท่านั้น ก่อนการต่อสู้กับแคลนูนอสเนี่ยเราก็พูดคุยกับอันเทเลียว่าสรุปว่าตัวเธอเนี่ยหาเหตุผลในการต่อสู้เจอหรือยัง แต่ตัวเธอก็บอกว่ายังเลยยังหาไม่เจอ ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ค้างคาใจก็ตาม แล้วก็ทำการพูดคุยถึงเกี่ยวกับความทรงจำที่ผ่านมาว่าจากการเดินทางเนี่ยพวกเราเนี่ยชอบการเดินทางที่จุดไหนมากที่สุด ซึ่งตัวของอันเทเลียเนี่ยก็ตอบกลับว่าที่ป่าเวลของวันที่สิบสี่ เพราะว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่ตัวของอันเทเลียเนี่ยได้จับมือกับตัวเราเป็นครั้งที่สามและตัวเราเนี่ยทำการบอกว่าอยากจะเป็นพลังให้แก่เด็กแห่งคำพยากรณ์โอ้ฮิวเท่มากเลยอ่ะฮิวฮิวและได้ทำการจับมือครั้งที่สี่ก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้กับแคลนูนอส พวกเราที่เข้าใกล้ตัวของแคลนูนอสปั๊บมันก็มีมือคำสาปมากมายเข้ามาโจมตีที่ตัวเรา เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเรามีรากฐานของดาบศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสามารถทำการปราบแคลนูนอสได้แล้วทำให้ตัวมันทำการตอบสนองต่อตัวเรา แต่ด้วยพลังของนักปราชญ์กริมเนี่ยก็ทำการช่วยเหลือปกป้องคำสาปของมือต้องสาปเอาไว้ได้ เพียงแต่ว่าจากการใช้อาคมในครั้งนี้เนี่ยทำให้ตัวของเขาเนี่ยเจอคำสาปย้อนกลับเข้าสู่ตัวเองจนทำให้ตัวเขาเนี่ยตาบอดไปข้างหนึ่งเลย และสามารถป้องกันได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เราจึงจำเป็นต้องทำการตัดสินกับแคลนูนอสในตรงนี้ให้จงได้ เห็นหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยดุมาก โจมตีทีนะโอ้โหตัวเราเนี่ยนอนกองกันหมดเลยจ้า ดีนะโยนเพชรฟ้าได้ไม่งั้นแบบโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย พวกเราที่ถึงแม้จะสามารถทำการต่อกรกับไอ้เจ้าแคลนูนอสได้ก็ตามนะ แต่ก็ไม่สามารถทำการกำราบมันได้ ที่มานักปราชญ์กริมเนี่ยหลังจากที่ทำการปฐมพยาบาลตัวเองแล้วก็บอกว่าถึงแม้ตัวมันเนี่ยจะเป็นซากศพก็ตามนะ แต่มันก็ยังเป็นเทพอยู่ ดังนั้นมันก็ต้องมีแกนของเทพอยู่นั่นเอง ซึ่งคาดว่าที่มันลืมตาตื่นขึ้นมาได้น่ะน่าจะมีเหยื่อบูชายันเข้าไปอยู่ที่แกนของเทพนั้น อันนี้น่าจะหมายถึงบาวานชีที่ตกลงไปหลังจากความตายขององค์ราชินีมอร์แกนนะครับ ซึ่งโดยเหยื่อบูชายันนั้นก็ทำให้มันลืมตาขึ้นมา การจะมาโจมตีร่างเนื้อมันทีละนิดทีละนิดเนี่ยไม่สามารถทำอะไรไม่ได้หรอก ต้องทำลายไปด้วยกันกับแกนของเทพของมันให้ได้ แต่ตัวเราตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีกำลังที่จะสามารถทำการโจมตีได้ถึงขนาดนั้น แต่นักปราชญ์กิมก็บอกว่ายังหรอกนะ มันยังมีหอกลงโกมิเนียทั้งสิบสองที่ตั้งอยู่ที่ปราสาทแคเมลอต อาวุธพวกนี้เนี่ยมันโดนเตรียมเอาไว้เพื่อในการต่อกรกับแคลนูนอสนั่นแหละ และในจังหวะนั้นเองตัวของอันเทเลียจังเนี่ยก็ไม่รู้ว่าหายตัวไปไหน ซึ่งจริงๆแล้วตัวเธอเนี่ยก็ได้ไปอยู่ที่ปราสาทแคเมลอตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมในการใช้อาวุธที่อัจฉริยะแห่งอวารอนเลอเฟมอร์แกนได้ทำการสร้างขึ้น นั่นก็คือหอกลงโกมิเนียส แต่ด้วยพลังของหอกศักดิ์สิทธิ์ลองโกมิเนสก็ตาม ก็ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถทำลายคำสาปของเทพแคลนุนนอสที่ทับถมมายาวนานกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ปีได้ อันเทเลียที่ใช้พลังอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถปราบได้ แต่เธอก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเพราะหอกลองโกมิเนสหรอก แต่ว่าเป็นเพราะตัวเธอที่ไม่สามารถใช้หอกลองโกมิเนสได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถ้าเกิดตัวเธอไม่สามารถใช้หอกลองโกมิเนสได้แล้วก็ก็เพียงแค่ทำการเปลี่ยนลูกกระสุนโดยยังคงเก็บโครงสร้างนี้เอาไว้อยู่ โดยเธอเนี่ยก็ทำการเปลี่ยนกระสุนจากหอกลองโกมิเนสเป็นคอนเซปต์ของดาบศักดิ์สิทธิ์หรือก็คือ Excalibur ถึงแม้ตัวเธอเนี่ยจะไม่สามารถต่อกรกับองค์ราชินีมอร์แกนได้ก็ตาม แต่ตัวเธอนั้นน่ะก็จะทำสิ่งที่องค์ราชินีมอร์แกนไม่สามารถทำได้สำเร็จเมื่อ สองพัน ปีก่อนให้สำเร็จณตรงนี้ โดยทำการเดิมพันทุกอย่างที่ตัวเธอมี ถอนดาบศักดิ์สิทธิ์ เทพแห่งเทศกาลเอ๋ย จงยกโทษให้แก่บ่าวของพวกเรา และด้วยการโจมตีโดยการใส่ดาบศักดิ์สิทธิ์ Excalibur เป็นลูกกระสุนแทน และทำการใช้พลังที่เหลือทั้งหมดของอันเทเลีย จนร่างกายของเธอนั้นสูญสลายไป ก็สามารถทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นกับแกนของเทพของแคลนูนอสแล้ว แต่ตอนนี้เราเนี่ยยังไม่มีอาวุธที่จะสามารถใช้ในการโจมตีแกนของเทพได้ ในขณะที่มาชูกำลังสิ้นหวังกับสถานการณ์ในครั้งนี้ ก็มีคนคนหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าของมาชู คนคนนั้นก็คือฮาเพทรอตโดยสิ่งที่ตัวเธอนั้นน่ะเอามาให้กับตัวมาชูก็คือปืนแบ็กบาเรลที่ตัวเธอเนี่ยทิ้งเอาไว้อยู่ที่เมืองเชฟฟิลด์ และด้วยคำพูดนี้เนี่ยก็สามารถทำให้มาชูเนี่ยสามารถจำเรื่องของฮาเพทรอตที่เชฟฟิลด์ได้ สาเหตุที่ตัวของมาชูเนี่ยไม่สามารถจำเรื่องของฮาเพทรอตได้เลย จนถึงตอนนี้นั้นน่ะเป็นเพราะว่าเพื่อทำการป้องกัน Time Paradox ที่จะเกิดขึ้นมา เพราะตัวของฮาเพทรอตนั้นน่ะคืออัศวินภูตคนแรกโททรอต และอยู่ในโลกที่ยังเป็น Lostbelt อยู่ในอดีต ส่วนโลกในปี สองพันสิบเจ็ด ปัจจุบันนั้นน่ะคือโลกที่กลายเป็นจุดแปรผัน หรือจะสามารถบอกได้ว่าเป็นโลกของจริงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การที่โททรอตนั้นน่ะจะสามารถมาสู่ยุคปัจจุบันได้น่ะจำเป็นต้องลืมเรื่องของมาชูไป ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิด time paradox ขึ้นได้ แต่ว่าตัวของโททรอตเนี่ยยังหัวแข็งที่จะทำการจำเรื่องของมาชูให้ได้ และบอกให้โทเนริโกะเนี่ยทำการผนึกตัวเองด้วยโลงศพน้ำแข็งเหมือนกับมาชูให้หน่อย ซึ่งโทเนริโกะเนี่ยก็บอกว่าก็ได้ ถ้าเกิดอยากจะจำเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ว่าห้ามให้คนอื่นเนี่ยสามารถจำเรื่องของเธอในฐานะของอัศวินผู้คนแรกโททอตเป็นเด็ดขาด ถ้าเกิดมีใครสามารถจำได้แล้วก็ตัวเธอเนี่ยจะสูญสลายหายไปในโลกแห่งความจริง เพื่อทำให้ไม่เกิดสิ่งนั้นขึ้น จึงทำการลบความทรงจำของมาชูเกี่ยวกับฮาเบทรอตหรือว่าโททรอตทิ้ง ซึ่งตัวของมาชูตอนนี้เนี่ยสามารถจำได้แล้ว และรู้สึกดีใจมากที่สามารถได้เจอกับโททรอตอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ตัวของโททรอตหรือว่าฮาเบทรอตเนี่ยก็ทำการคืนปืนแบ็กบาเรลมาให้กับมาชู ซึ่งนี่แหละเป็นสาเหตุว่าทำไมตัวของฮาเบทรอตเนี่ยหมดแรงตลอดเวลาเพราะว่าปืนแบ็กบาเรลมันเป็นอาวุธที่ทำมาจากเหล็กกล้า กล่าวพูดเพียงแค่ถือไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพิษต่อร่างกายของตัวเขาแล้ว แต่ว่าฮาเบทรอตเนี่ยก็ทำการถือเอาไว้ตลอดเพื่อที่จะเอามาคืนให้แก่มาชู และด้วยการที่ตัวของมาชูเนี่ยสามารถจำเรื่องของโททรอตหรือว่าฮาเพทรอตได้ทำให้ตัวตนของตัวเธอเนี่ยค่อยๆสูญสลายหายไป และโททรอตก็ทำการขอโทษที่ว่าไม่สามารถมองเห็น happy end ของตัวเธอได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเธอแล้วก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกนะ มาชูเนี่ยก็เสียใจมากที่สามารถจำเรื่องของฮาเพทรอตได้ทำให้ตัวเธอเนี่ยสูญสลายหายไป และบอกว่าอย่าหายไปนะคะจะให้ตัวฉันเนี่ยลืมไปก็ได้นะ แต่ว่าได้โปรดเถิดอย่าหายไปเลย ตัวของฮาเบทรอตก็บอกว่า เอ้ย NatZilla เนี่ยกำลังวิ่งมาแล้ว ทำการปราบแคนูนอสเถอะนะ เจ้านั่นน่ะ มันลืมตาตื่นด้วยความทรมานมานานแล้ว ให้มันสามารถนอนหลับได้อย่างสบายด้วยเถิดนะ ให้ตัวของผมโททรอตเนี่ยได้เห็นความเท่ของมาชูแล้วกัน มาชู ใช้เลจูนี้ และการเตรียมพร้อมในการยิงปืนแบ็กบาเรลก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยพลังของปืนแบ็กบาเรลที่สามารถปราบพระเจ้าได้นั้นน่ะ ก็สามารถทำการยิงทะลุแกนของเทพของแคลนูนอสได้เป็นที่สำเร็จ และแคลนูนอสก็โดนกำราบเป็นที่สำเร็จแล้ว แต่ตัวของฮาบริทอตเองเนี่ยก็สูญสลายไปเช่นเดียวกัน เพราะว่าตัวเธอนั้นเป็น time paradox เป็นตัวตนที่ไม่สามารถคงอยู่ได้ มาชูก็ได้เพียงแค่พูดขอบคุณ และเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองที่สามารถเป็นความฝันของตัวเธอฮาบริทอตได้ หรือก็คือการเป็นเจ้าสาวนั่นเอง เพียงแต่ว่าการต่อสู้นั้นยังไม่จบลง นักปราชญ์กริมที่สามารถทำภารกิจของตัวเองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กำลังจะสูญสลายหายไป และก็บอกว่าการต่อสู้ของตัวเองเนี่ยมันจบลงแล้วในฐานะของผู้ช่วยเพียงหนึ่งเดียวจากประวัติศาสตร์โลกปกติ การต่อสู้ที่เหมือนกับว่าจะจบลง แต่ว่าผืนปฐพีนั้นน่ะกำลังแตกสลายออกไป การล่มสลายของโลกนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า ซึ่งตัวของมาชูเนี่ยก็ตกใจมากเพราะว่าเราเนี่ยสามารถทำการปราบภัยพิบัติไปได้หมดแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมการล่มสลายของบริเตนที่นำพาไปสู่การล่มสลายของโลกนั้นน่ะยังไม่จบลง และก็มีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาบอกว่าให้นึกถึงเรื่องรูปบนกำแพงของที่ลอนเดเนียมสิ ไม่ว่ามนุษยชาติจะแข็งกล้าขนาดไหน แต่ถ้าเกิดมีแมลงมากินรากจนผุหักไปแล้วก็ก็จะไม่สามารถอยู่ต่อไปได้ และผู้ที่ปรากฏตัวต่อหน้าเรานั้นก็คือโอเปรอน ที่น่าจะตายไปแล้วจากการโจมตีของมอร์แกน ซึ่งบุคลิกของโอเปรอนคนนี้เนี่ยเปลี่ยนไป ขนาดบลังก้าที่เป็นผีเสื้อกลางคืนที่อยู่ติดตัวของโอเปรอนตลอดเวลาที่ตัวเขาเนี่ยทำการเอ็นดู พอเห็นว่าตัวของบลังก้าเนี่ยโดนคำสาปของมอสมากเกินไปจนตายไปแล้วเนี่ยก็ทำการโยนทิ้งอย่างไม่แยแส ซึ่งตัวของดาวิชีจังเนี่ยก็ทำการยืนยันตัวของโอเปรอนตั้งหลายรอบแล้วว่าน่าจะเป็นราชาแห่งภูตโอเปรอน แต่เมื่อใช้อุปกรณ์ของที่บอร์เดอร์ทำการตรวจสอบตัวของเขาแล้วก็ไม่พบความเชื่อมั่นในสภาพของร่างวิญญาณของตัวเขาเลย ไม่ใช่แค่ตัวของโอเปรอนเท่านั้น ข้างหน้าเราเนี่ยยังมีแมลงขนาดใหญ่ยักษ์ ซึ่งก็คือแมลงแห่งขุมนรกที่จะทำการกลืนกินเกาะบริเตนและโลกนี้ให้สิ้น โดยโอเปรอนเนี่ยก็บอกว่านั่นน่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวผม และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าร่างไหนเนี่ยเป็นร่างหลักกันแน่ และเราเนี่ยก็บอกให้โอเปรอนทำการเผยชื่อจริงของตัวเองออกมาซะ โอเปรอนก่อนที่จะทำการเปิดเผยชื่อจริงนั้นน่ะก็กล่าวว่าไอ้เจ้าพวกภูตของที่เนี่ยมันทำความผิดพลาดเองจนทำให้สูญเสียดินแดนไป แล้วยังทำการฆ่าพระเจ้าเพื่อทำการได้ดินแดนมาซะอีก มันสมควรแล้วหรือเปล่าที่จะทำการกระจายภัยพิบัติเพื่อทำให้พวกมันเนี่ยสูญพันธุ์ แต่ถึงกระนั้นนะแคนูนนอสก็ยังเป็นผู้คุ้มครองของเหล่าภูต ถ้าเกิดมีเจ้านั่นอยู่แล้วก็ตัวฉันเนี่ยจะไม่สามารถปรากฏตัวขึ้นมาได้ เพราะว่ามันนั้นน่ะเหมือนกับฝาปิดเพื่อไม่ให้ตัวฉันออกมา มอร์แกนเนี่ยก็รู้ตัวดี จึงทำการผนึกแคลนูนนอสไม่ใช่ทำการปราบมัน ตัวฉันเนี่ยก็รอคอยใครสักคนที่จะมาสามารถทำการปราบมอร์แกน สามารถทำการปราบแคลนูนนอส เพื่อที่จะทำให้ดินแดนแห่งนี้เนี่ยสูญสลายด้วยมือของพวกมันเอง ตัวฉันนั้นน่ะได้กลายเป็นรูปร่างนี้จากจินตนาการของราชาภูตโอเปรอนในโลกของพวกแก ตัวฉันคือร่างอวตารของจิตวิญญาณของบริเตนที่ต้องการจะล่มสลายเอง นามของฉันนั้นคือวอติกัน โอเปรอน วอติกัน คือแมลงแห่งขุมนรกที่จะทำให้ดินแดนภูตบริเตนนี้ล่มสลายพร้อมกันกับพวกแก และนี่ก็เป็นการปลดผนึกชื่อจริงและก็คลาสใหม่ของเกม คลาส Pretender จอมหลอกลวง โอเปรอน วอติกัน ซึ่งตัวเขาก็เป็นตัวการที่ทำการสังหาร งูเลียนด้วยนั่นเอง ซึ่งตัวของโอเปรอน วอติกันเนี่ยก็มากล่าวถึงเป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจนว่าเป้าหมายของวอติกันเนี่ยก็คือการทำให้บริเตนล่มสลาย แต่ว่าเป้าหมายของตัวผมที่เป็นโอเปรอนเนี่ยคือการทำให้มนุษยชาตินั้นน่ะสูญสิ้น โดยบอกเหตุผลเพียงแค่ว่ารู้สึกรังเกียจมันเท่านั้น แล้วก็ทำการโจมตีตัวเราโดยการใช้แมลงแห่งขุมนรกเนี่ยทำการมากินตัวเราทั้งตัวเลย อยู่ในตัวของแมลงแห่งขุมนรก ซึ่งตัวจริงของไอ้เจ้าโอเปรอนวอติกันเนี่ยก็คือไอ้เจ้าแมลงที่อ้าปากอยู่ข้างล่างของรูปที่อยู่ที่กำแพงของเมืองโลนเดเนียลนั่นเอง แมลงแห่งขุมนรก ขุมอำนาจที่มีอยู่เพื่อที่จะทำลายล้างโลกนี้ โดยที่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ปรากฏตัวมาเป็นครั้งแรก เขาเคยปรากฏตัวในฐานะของราชาแห่งมอส ที่มาทำการก่อความวุ่นวายในบริเตนเมื่อก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะโดนไอ้เจ้าหัวหน้าเผ่าเขี้ยววูดวาร์ดทำการกำราบไป และครั้งนี้เขาก็ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งโดยการโดยอัญเชิญมาในฐานะของเซอร์วาน โดยที่มีคอนเซปต์ของความเป็นราชาแห่งภูตโอเปรอนอยู่ด้วย เนื่องจากว่าองค์ราชินีมอร์แกนเนี่ยทรงอนุญาตให้มีการนำเข้าธรรมเนียมวัฒนธรรมของประวัติศาสตร์โลกปกติเข้ามา ซึ่งเรื่องเล่าของราชาแห่งภูตโอเปรอนน่ะก็เป็นหนึ่งในนั้น และนี่ก็คือการกำเนิดของตัวของโอเปรอนขึ้นมา เพียงแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ จนร่างกายเนี่ยเกิดอาการเน่าเหม็น กลายเป็นซากที่เหมือนดั่งขยะ แต่ตัวเขาที่กำเนิดขึ้นมาแล้วในฐานะของวอติกัน ก็จำเป็นต้องทำหน้าที่ที่จะทำลายล้างเกาะบริเตนแห่งนี้ โดยพึ่งพาโดยแมลงที่ไร้ความสามารถ แต่ตัวเองก็รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกไม่พอใจกับตัวเองที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และด้วยความโกรธและก็ความเกลียดที่อยู่ในใจของเขาโดนสะสมมาเรื่อยๆ ทำให้ตัวเขาคิดว่าโครงสร้างของโลกในตอนนี้นั้นไม่จำเป็นที่ต้องมีตัวเขา และนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมโอเปรอนถึงต้องการจะทำลายล้างโลกนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เกาะบริเตน พวกเราเนี่ยถึงแม้จะโดนกลืนกินอยู่ในร่างของแมลงแห่งขุมนรก ทำให้ทุกอย่างรอบๆเนี่ยกลายเป็นสีดำมืดมิด คนอื่นนอกจากตัวเราเนี่ยก็สลบอยู่ในความฝัน ภายในสถานที่นี้น่ะเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์มนุษยชาติไม่สามารถเห็นได้ การจะสามารถอัญเชิญวิญญาณวิญญาชนได้นั้นน่ะก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีแสงแห่งความหวังอยู่ โอกาสชนะยังมีอยู่นะ ฮะ ตรงไหน อีกไม่นานก็มาแล้ว ก็บอกแล้วไงคนจะมาช่วยอ่ะ ก็พวกเราเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้ชมไม่ใช่เหรอ มาสิ แคสเตอร์ แก แกคือ และคนที่ปรากฏตัวต่อหน้าเรานั้นก็คือ อันเทเลียแคสเตอร์ แต่ว่าอยู่ในสภาวะร่างกายที่เป็นร่างกายในอุดมคติของตัวเธอ ความเป็นไปได้ในอนาคตของเธอ Avalon Le Fae ที่โดนอัญเชิญมาในฐานะของวิญญาณวีรชน ในความฝันของอันเทเลียที่เต็มไปด้วยพายุแห่งความหวังร้ายจากผู้อื่น แต่ว่าตัวเขาเนี่ยมีแสงสว่างที่คอยชี้นำทางและทำการปกป้องตัวเขามาเสมอ นั่นก็คือภูตไร้นามที่เราเคยได้เจอที่ป่าไร้นาม ซึ่งชื่อจริงของเธอนั้นก็คือโฮปที่มีความหมายว่าความหวัง ผู้ที่จะทำการเจอดวงดาวแห่งแสง อันสุดท้ายของสุดท้าย ผู้ที่ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยในการมอบความหวังให้กับทุกคนก็ตาม แต่ก็ไม่สูญเสียรอยยิ้มไปจากตัวเธอ นั่นก็เป็นเหตุผลเพียงพอแล้วที่จะทำให้อันเทเลียเนี่ยรู้สึกอยากจะทำการพยายามต่อไป เพื่อที่จะไม่ทำการหักหลังดวงดาวที่คอยส่องแสงสว่างนำทางตัวเธอ ตัวของอันเทเลียที่โดนอัญเชิญมาในฐานะของผู้คุ้มกันของดาบศักดิ์สิทธิ์ ก็จะทำการเผชิญหน้ากับโอเบรอนวอติกัน ผู้ที่เป็นเครื่องมือที่นำพาโลกนี้สู่ความหายนะ ซึ่งแตกต่างจากบีสเพราะว่าตัวเขานั้นน่ะไร้ซึ่งความรัก และตัวเราเนี่ยก่อนที่จะทำการเริ่มการต่อสู้ก็ถามถึงเป้าหมายที่แท้จริงของโอเปรอนวอติกันอีกครั้งหนึ่ง ตัวเขาเนี่ยก็บอกว่าเคยบอกไปตั้งหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าไอ้เจ้าพวกภูตกับมนุษยชาติเนี่ยมันน่ารังเกียจก็เลยจะทำลายทิ้ง เรื่องความสงบสุขของบริเตนหรือว่าชะตากรรมของอันเทเลียเนี่ยฉันไม่ได้สนใจเลย เรื่องนั้นอาจจะจริงก็ได้นะ งั้นเรื่องของทีทาเนียล่ะ อ่า จุดนั้นของเธอเนี่ยฉันเกลียดมากเลยนะ ซึ่งตัวของโอเปรอนเนี่ยเป็นคนขี้โกหก เพราะฉะนั้นคำพูดเมื่อกี้หมายถึงอะไรนั้นน่ะ ก็น่ารู้กันดีนะ และการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้น หลังจากที่ตัวเราเนี่ยสามารถชนะในการต่อสู้ได้แล้ว เราก็เข้ามาอยู่ในความฝันแล้วก็มาเจอกับโอเปรอนวอติงกัน ซึ่งตัวเรานี่ก็ถามว่า เฮ้ย ตกลงเป้าหมายของเธอเนี่ยจริงๆคืออะไรกันแน่ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนขี้โกหกไม่ยอมพูดความจริงสักทีหนึ่ง และตัวของโอเปรอนเนี่ยมาก็พูดก็ได้นะ ตอนนี้อยู่ในความฝันนี่นา คือจริงๆแล้วเนี่ยโลกของดินแดนแห่งภูตบริเตนอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับหนังสือนิทานเล่มหนึ่งที่โดนวาดเขียนโดยตัวของมอร์แกน ซึ่งมีความยาวกว่า ห หมื่นสี่พัน ปีแล้ว ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจแหละ เพราะว่ามันเป็นเหมือนนิทาน เหมือนเป็นแค่เรื่องที่โดนแต่งขึ้นมาเฉยๆ เขาก็เลยอยากจะทำการเหมือนประท้วงอ่ะ ให้คนรับรู้ว่าเออมันมีเรื่องแบบนี้อยู่ด้วยนะ แต่อย่างว่าจะบอกกับพวกมนุษย์ไปเนี่ยก็เปล่าประโยชน์ เพราะว่าเป็นกฎของประวัติศาสตร์โลกมนุษย์ไม่ใช่หรอที่จำเป็นต้องมีพัฒนาการต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีสิ่งใดที่สามารถอยู่ได้ชั่วนิรันดร์ พอแบบคิดไปคิดมารู้สึกหงุดหงิดก็เลยให้ทุกอย่างมันจบไปเลยน่าจะดีกว่า ประมาณนั้นแหละ ก่อนที่จะไล่พวกเราออกจากโลกแห่งความฝันไป และจากการต่อสู้นี้ก็ทำให้ตัวของโอเปรอนเนี่ยพลัดตกลงไปจากเพดานเรือลงไปสู่ข้างล่าง โดยสามารถยืนยันได้ว่าทำการโจมตีใส่แกนวิญญาณของมันได้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็แค่ทำการหนีออกไปจากแมลงแห่งขุมนรกอันนี้ และตัวของอันเทเลียที่ทำหน้าที่ในการมาปราบโอเปรอนวอติกันได้สำเร็จก็ลาจากไปก่อน และทำการทิ้งคำอวยพรให้แก่พวกเรา และแน่นอนถ้าเกิดอยากจะได้เธอมาเป็นเพื่อนเนี่ยก็ต้องไปจับกาชา พวกเราที่พยายามจะหาทางหนีออกไปจากแมลงแห่งขุมนรก แต่ว่าคอนเซปต์ของตัวมันน่ะเหมือนดั่งหลุม หลุมที่ไม่มีทางออก เราจึงไม่สามารถหาทางออกจากตัวของมันได้เจอ เพียงแต่ว่า มังกรอัมเบียนที่สมควรที่จะพ่ายแพ้ไปแล้วนั้นน่ะทำการยิงใส่แมลงแห่งขุมนรกทำให้มีทางออกให้แก่พวกเรา เมลูซีนที่ได้สติคืนกลับมา ได้เห็นแมลงแห่งขุมนรกที่กำลังกลืนกินดินแดนแห่งภูต ถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะไม่ใช่ภูต เป็นตัวตนที่สูงส่งยิ่งกว่าผู้ใดในดินแดนนี้ อาจจะเป็นชีวิตจอมปลอมก็ตาม อาจจะสูญเสียทุกอย่างไปแล้วก็ตาม แต่ยังมีสิ่งที่ตนเองนั้นได้รับมา นั่นก็คือชื่อ ชื่อที่ได้รับจากผู้ที่เป็นที่รัก ที่สร้างปาฏิหาริย์ให้มีตัวเธอในตอนนี้ ใช่แล้ว นามของเธอนั้นคือเมลูซีน อัศวินภูตเมลูซีน และเธอก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการโจมตีแมลงแห่งขุมนรก ที่เป็นภัยอันตรายต่อดินแดนแห่งภูตของผู้ที่เป็นที่รักของตน โอโรล่าที่ยังคงมีชีวิตอยู่ก็เผยเรื่องของตัวเองและความในใจที่มีต่อเมลูซีน ตัวเธอนั้นน่ะแค่ต้องการจะส่องแสงสว่างมากกว่าใคร การที่ช่วยเมลูซีนที่เป็นก้อนเนื้ออันน่ารังเกียจขึ้นมานั้นน่ะก็เป็นการคำนวณให้คนรอบข้างเนี่ยปลาบปลื้มในตัวเธอ ตัวเธอที่อิจฉาเมลูซีนที่สง่างามและแข็งกล้ามากขึ้นเรื่อยๆ ต่างจากตัวเองที่ค่อยๆล่วงโรยหายไปตามกาลเวลา เมลูซีนที่ทุกข์ทรมานเพราะรู้ความในใจของโอโรล่าเป็นอย่างดี รู้ว่าตัวเธอนั้นน่ะไม่ได้เกรงกลัวในความตาย แต่กลัวที่ตัวเองนั้นน่ะจะสูญเสียแสงสว่างอันสง่าไป เมลูซีนจึงตัดสินใจลงมือสังหารโอโรล่าเพื่อตัวของโอโรล่าอันเป็นที่รักของตัวเธอเอง โอโรล่าที่จับจ้องก้อนเนื้อมังกรที่น่ารังเกียจค่อยๆสลายไปกลางท้องฟ้าด้วยสายตาที่เหมือนดั่งกับคอยดูลูกของตัวเองนั้นน่ะน่าจะเป็นการส่องแสงประกายสุดท้ายของเธอก่อนที่จะสิ้นใจลง ทางฝั่งของโอเปรอนที่ตกลงมาจากสตอร์มบอร์เดอร์ถึงตัวเขานั้นน่าจะมีปีกแต่ก็เป็นเหมือนเครื่องประดับที่ไม่สามารถทำให้เขาบินได้โอเปรอนขี้โกหกที่คอยจับจ้องคานเดียที่บินออกไปได้สำเร็จความปรารถนาของตัวเขาที่จะทำให้บริเตนล่มสลายนั้นน่ะจะสำเร็จก็ตามแต่เขาก็เสียดายที่ไม่สามารถลากพวกคานเดียไปตายด้วยกันได้ และเสียดายที่ไม่สามารถทำลายประวัติศาสตร์โลกปกติเพื่อทิทาเนียเธอในเรื่องเล่าผู้ที่รักในโอเปรอนที่บิดเบี้ยวคนนี้ โอเปรอนได้เห็นท้องฟ้าของประวัติศาสตร์โลกปกติแล้วกล่าวว่าจริงๆเลย มันสวยมากจนอยากจะอ้วกเลยไม่ใช่เหรอ และแมลงแห่งขุมนรกก็ตกลงไปสู่หลุมอันไร้ก้นบึ้ง โดยการโจมตีของเมลูซีนทำให้เราเนี่ยสามารถหลุดออกมาจากตัวของแมลงแห่งขุมนรกได้สำเร็จ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นก็คือท้องฟ้าสีคราม ไม่ใช่สีของท้องฟ้าสนธยาของบริเตนอีกต่อไป ถึงแม้สิ่งนั้นจะหมายถึงการหายไปของดินแดนแห่งภูตก็ตาม แต่มันยังคงอยู่ในใจของเรา ไม่ได้แตกต่างไปจากลอสเบลที่อื่นเลย แต่ก็ยังมีเรื่องที่น่าดีใจอยู่นะ นั่นก็คือเซนกราฟมีประกายแสงออกมาพร้อมกับมีเสียงคนร้องว่าเมียวเมียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นก็คือตัวของฮาเบทรอตที่โดนยอมรับให้มาอยู่ที่บัลลังก์วีรชนได้ และมาอยู่ที่คานเดียของเราหลังจากจบบทนี้ ถ้าเกิดใครอยากจะอัพ เอ็น พี ของตัวเธอเนี่ยก็ให้ไปจับในตู้ Friend Point หลังจบบทนะ ส่วนมาชูที่แม้ว่าจะไม่สามารถคงสภาพซูเปอร์คีเรียไลท์แบบที่อยู่ในดินแดนแห่งภูตได้ก็ตามนะที่เลเวลหนึ่งร้อยนะแต่ max level ของตัวเธอก็เพิ่มเป็น เก้าสิบ และ max bond ของตัวเธอเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปที่ แปด เช่นกัน กลับมาทางของชีออนที่ดีใจมากที่เห็นว่าพวกเราเนี่ยสามารถหยุดการล่มสลายของโลกได้โดยใช้เวลา ยี่สิบสาม ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบแปด นาทีกำเหลืออีกสองนาทีโลกจะแตกนี่หว่า เกือบไป และตัวเธอก็พูดถึงการรักษาคาด็อกที่น่าจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ก็ยังไม่สามารถถอดมหาเรจูซีเลสไลท์ออกจากตัวเขาได้ พูดถึงการพยากรณ์ฮีรากริฟที่เป็นภาษาอียิปต์เก่าแก่ว่ามีการพยากรณ์ที่ว่าไม่มีปัญหาก่อปฏิวัติซะหนังตาคืออะไรก็ไม่รู้นะ และก็พูดถึงทางฝั่งของพระเจ้าจากต่างโลกที่น่าจะทำการเรียนรู้จากการที่คานเดียเนี่ยผ่านลอสเวลมาแล้ว หก ครั้ง ดังนั้นเวลาเนี่ยน่าจะเหลือไม่มากแล้วต้องทำการรีบเตรียมตัว และกล่าวทิ้งท้ายว่าการต่อสู้ที่ไม่มีการเสียสละเลยเนี่ยน่าจะจบลงแค่ตรงนี้ หลังจากนี้คงจะไม่สามารถผ่านไปได้ง่ายๆเช่นนั้นอีกต่อไป และนี่ก็จบเลยกับการต่อสู้ของที่ Lostbelt Number หก ซึ่งได้กลายเป็นจุดแปรผันที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา Lostbelt ที่เหลือนั้นน่ะเหลืออีกเพียงแค่ที่เดียวเท่านั้น หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร เราต้องรออีกกี่เดือนถึงจะสามารถได้เล่น เอาไว้เจอกันในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอให้กับ NatZilla นะครับ สวัสดีครับ